เป็นผู้หญิงขับรถหรือว่าเป็นให้ลูกใช้รถแล้วลูกไม่สามารถทำได้ก็มาหาเฮียยุทธนะครับเฮียยุทธมาอยู่ที่รถสวิฟต์ลูกค้าออกรถไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเราก็มีเครื่องสะดุดตอนนี้ก็มาเข้าการรับบริการนะครับถามว่าเครื่องสะดุดมีสาเหตุอะไรบ้างก็เช่นนี่ฮะเดี๋ยวยุทธให้ดูนะครับเรื่องเขม่าใน อันนี้เป็นปีกผีเสื้อนะอันนี้เราจะต้องมีการทำความสะอาดและเช็ด เช็ดนะครับแล้วก็ดูนะครับนี่คือความสกปรกของอากาศแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงที่ที่เราเติมกันเข้าไปนะครับเราก็เคยเราต้องมาเหมือนเหมือนไตเราเหมือนปอดเราอะฮะถ้ามันสกปรกมันก็จะหายใจติดขัดเราก็จะต้องดูแลรักษามันจะเป็นเรื่องปีกผีเสื้อจะเป็นเรื่องหัวเทียนเนี่ยครับเรากำลังขัดอยู่นะครับเป็นเรื่องกรองอากาศที่สกปรกอาจจะต้องถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ออกรถกับเฮียยุทธไปเปลี่ยนไม่ได้เข้ามาหาเฮียยุทธเลยนะครับเดี๋ยวเฮียยุทธจะบริการให้นะครับดูแลให้มาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้แล้วก็ตอนที่คลิปนี้จบก็เดี๋ยวยุทธลองสตาร์ทอีกทีว่าจะเรียบร้อยไหมครับแต่ดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรเพราะว่าในในเรื่องการสะดุดของเครื่องมันมีอยู่แค่นี้นะครับน้ำมันกับไฟนะครับถ้าไฟสะดุดก็เป็นที่หัวเทียนและคอยนะครับแต่ถ้าน้ำมันก็จะปีมีในเรื่องของเนี่ยนะครับน้ำมันสกปรกเขม่าใน ปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็ในจุดกองกองน้ำมันตันอะไรพวกนี้ฮะอันนี้ก็ค่อยๆแก้กันไปยังไงใครทำอะไรไม่ได้